CW Media Story by วรชัยวงศ์เจริญ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีคำถามดีๆที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมแบ่งปันเนาะเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมี ใช้คำว่าลูกค้าดีกว่านะทักเข้ามาขอคำปรึกษานะครับผมเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์คือได้มีการทำ ad โฆษณาแล้วล่ะมีเพจ Facebook แล้วล่ะแต่ปรากฏว่ายิง ad ไปแล้วเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทเลยนะครับแต่ว่าผลของยอดขายเนี่ยกลับไม่ได้สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับในวันนี้ก็จะลองเอามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเบสพื้นฐานก่อนนะครับว่า ก่อนที่จะเริ่มยิง ad ทำการตลาดเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรก่อน อย่างแรกนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำการตลาดนะครับหรือก่อนที่จะเริ่มต้นยิง ad เนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากขอให้พวกเราทำนะครับก็คือ อยากจะให้มีการตั้งเป้าโฟกัสของบริษัทตัวเองก่อนว่าบริษัทของตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายในบริษัทอย่างไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายของบริษัทเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้ฝ่าย marketing เนี่ยสามารถกำหนด เค พี ไอ วัดผลได้การทำการตลาดนะครับถ้าเราไม่ได้มีตัว เค พี ไอ วัดผลเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าจ่ายเท่าไหร่เนี่ยก็มองไม่เห็นความสำเร็จนะครับหรือความสำเร็จที่คุณได้มานั้นอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงก็ได้ สำหรับในเรื่องของ เค พี ไอ วัดผลนะครับถามว่าในฝั่งของ Marketing เนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะนิยมวัดจากอะไรบ้างนะครับตัวที่หนึ่งที่เขานิยมวัดกันเลยนะครับก็คือ จะเป็นประเด็นในเรื่องของ Traffic Traffic ของจำนวนคนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับบริษัทหรือจะเป็น Traffic ของคนที่เข้ามาในบริษัทตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง เค พี ไอ ที่ ได้รับความนิยมในการวัดผล สำหรับตัวที่สองที่นิยมนำมาทำเป็น เค พี ไอ ในการวัดผลนะครับก็คือในเรื่องของตัวจำนวนการมองเห็นสื่อตัวนี้ถ้าเกิดเป็นสื่อออฟไลน์สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดคนจำได้นะ จะมี คนที่ไปคอยกดตัวติ๊กนับจำนวนนะครับผมตามบริเวณป้ายโฆษณานะครับตัวนั้นก็เป็น เค พี ไอ ที่เขาใช้วัดผลสมัยก่อนเหมือนกันสำหรับในยุคของการตลาดออนไลน์ในโลกปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีตัววัดผลต่างๆเนี่ยที่ถูกใส่เข้ามาในให้ในฟังก์ชัน เครื่องมือการใช้งานต่างๆแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้จากข้อคำถามนะครับที่เราได้มาคุยกันเนาะว่า ทำไมลูกค้าทำเพจแล้วทำคอนเทนต์ไปแล้วยิง ad ไปแล้วแล้วทำไมยอดขายไม่เพิ่มขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมก็อยากจะพาไปดูที่ตัวหน้าเพจ Facebook ก่อนเลย สิ่งแรกเวลาที่เราทำหน้าเพจ Facebook นะครับสิ่งที่เราอยากจะขอให้ทุกท่านนะฮะลองช่วยเราดูก่อนนะครับก็คือ โดยสิ่งแรกนะครับที่ก่อนที่เราจะยิง ad โฆษณานะครับเดี๋ยวเราอยากให้ดูเนาะไปที่หน้าเพจ Facebook กันก่อนเลย ตอนแรกนะฮะในหน้าเพจ Facebook เนี่ยทุกคนสร้างเพจ Facebook เป็นอยู่แล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะพอเราสร้างเข้ามาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนสำคัญนะครับผมก่อนการยิง ad นะครับอย่างแรกเลยนะที่สำคัญที่สุดเลยนะแล้วก็ใช้ระยะเวลายาวนานที่สุดด้วยแต่ที่เราเคยทำงานมาเนาะ ชื่อเพจ ผมต้องบอกก่อนว่าชื่อเพจ Facebook เนี่ยเวลาที่ตั้งชื่อเพจบริษัทนะครับแนะนำให้ตั้งชื่อเพจ Facebook นะครับที่ มันสื่อสารได้ถึงตัว product ของเรานะครับผมหรือบริการของเรานะครับเป็น keyword หลักเนาะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ ลูกค้าเวลาที่เขา search ในช่องทางการค้นหาเนี่ยเขาก็จะสามารถหาเราเจอได้นะครับผมเนาะยกตัวอย่างเช่นเพจของเรานะครับก็จะมีนี่เราเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น Hybrid Marketing Consultant นะครับก็คือเราเนี่ยเป็น ผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของการทำการตลาดแบบไฮบริดนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นชื่อบริษัทนะครับ สำหรับในส่วนต่อมาที่อยากพาไปดูก็คือจะเป็นในเรื่องของ Profile Company นะครับผม Profile Company ก็จะประกอบไปด้วยตัว Profile Page นะครับผมตัวโปรไฟล์ตรงนี้นะฮะก็แล้วแต่จะใช้นะครับผมแต่ผมแนะนำก็คืออาจจะขอให้มีความน่าเชื่อถือในระดับที่สูงๆหน่อยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่หลายๆคนนะครับมองข้ามนะก็คือในเรื่องของปก หน้าปกเนี่ยมันเหมือนเป็นป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆป้ายโฆษณาใหญ่ๆเลยนะครับตามแยกใหญ่ๆหรือตามทางด่วนเนาะที่จะเป็นมีพื้นที่ให้เรานะครับสื่อสารใหญ่ๆแบบนี้ก็พยายามใช้พื้นที่การสื่อสารของเราให้คุ้มที่สุดเนาะแล้วก็พยายามใส่ detail มันไปให้ให้มันพอเหมาะพอสมนะครับผมเนาะว่าแบบเราทำอะไรบ้างนะครับเป็น keyword ก็น่าจะพอแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องแบบ detail มากมายขนาดนั้นนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของปกนะครับผมทีเนี้ยในตัวคอนเทนต์ต่างๆที่เราจะถูกผลิตออกมาเนี่ยก่อนที่จะผลิตคอนเทนต์ออกมาผมอยากให้เราไปดูนิดนึงก่อนว่า ลูกค้าน่ะของ product ตัวนั้นน่ะมันเป็นฐานลูกค้ากลุ่มไหนนะครับผมปกติแล้วเนี่ย layer ของลูกค้าที่ผมจะใช้วิเคราะห์กันหลักๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของราคาสินค้าหรือบริการเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นถ้าราคาสินค้าหรือบริการนะครับผมเนาะเราเป็นกลุ่ม middle to high middle to high ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องมีกำลังการจ่ายสูงหน่อย ตัวคอนเทนต์ตัวเนื้อหาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือถ้าสินค้าเป็น mass เป็นสินค้าราคาถูกที่ใครซื้อก็ได้นะครับผมเนาะอาจจะเป็นอาจจะเป็นกลางลงล่างอะไรเงี้ยวิธีการสื่อสารคอนเทนต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่า nature ของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะในเรื่องของข้อพิจารณาการตัดสินใจของคนก็จะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาที่เราจะสื่อสารออกไปในเพจของเราหรือช่องทางของเราเนี่ยผมแนะนำเลยนะอย่าอิงจากตัวเองเป็นหลักแต่ให้พยายามอิงจากตัว product สินค้าหรือการบริการของเราว่ามันกำลังจะถูกสื่อสารไปที่กลุ่มไหนนะครับผมตัวนี้คอนเทนต์ก็มีส่วนสำคัญด้วยนะฮะต่อมาสิ่งที่หลายท่านพลาดที่สุดเลยนะจะเป็นปุ่มตรงนี้ที่อยู่ที่หน้าจอตรงตรงโพสต์ Facebook นะครับที่เขาเขียนว่า promote post เนาะไม่แนะนำเลย สำหรับแบบคนที่จะทำ ad อย่างจริงจังนะผมไม่แนะนำเลยที่จะให้กด promote post นะครับผมผ่านบนตัวช่องทางหน้าเพจเนาะ ผมอยากให้พวกเรานะครับใช้เครื่องมือฟังก์ชันของถ้าเราใช้ Facebook เราก็ใช้เครื่องมือฟังก์ชันของเขาซะก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่าตัวจัดการโฆษณานะครับผมเนาะตัว ตัวจัดการโฆษณา Facebook นะครับซึ่งตรงนี้มันจะสามารถสร้าง detail การโฆษณาเนี่ยที่มีความละเอียดมากกว่าเนาะแล้วก็คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยกับชุดแคมเปญที่จะเลือกสื่อสารโฆษณาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะเลือกใช้แคมเปญต่างๆหรือการเลือกวัตถุประสงค์โฆษณาเนี่ยผมอยากให้พวกเรานะครับผมเข้ามาเซตในฟังก์ชันของตัวจัดการโฆษณาจะมีความที่ละเอียดมากกว่านะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นสำหรับวันนี้ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมยิง ad แล้วทำไมรายได้ไม่เพิ่มขึ้นทำไมยอดขายไม่เพิ่มขึ้นนะครับก็อยากจะให้มาโฟกัสกับเรื่องพวกนี้ก่อนเนาะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะเรื่องที่หนึ่งก็คือไปทวนเรื่องเป้าบริษัทก่อนเพราะเป้าบริษัทเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการเอามาตั้งเป็นตัววัดผล เค พี ไอ ในการทำ Marketing นะครับสองที่อยากให้ทำคือทำในเรื่องของโปรไฟล์ business ของเรานะครับในช่องทางนะที่เราจะออกอากาศเนาะเช่นในเรื่องของโปรไฟล์ชื่อเพจหน้าปกต่างๆทำให้ตัวเพจของเรามันมีความน่าเชื่อถือสูงๆนะครับผมเนาะ สำหรับตัวต่อมาก็คือหลังจากที่ตั้งโปรไฟล์ business เสร็จแล้วนะครับตั้งชื่อเพจเสร็จแล้วเนาะตั้งโปรไฟล์เสร็จแล้วทำหน้าปกเสร็จแล้วคอนเทนต์เวลาจะสื่อสารคอนเทนต์นะครับอย่าสื่อสารตามใจตัวเองพยายามไปพิจารณาวิเคราะห์ดูก่อนว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่ม middle to high หรือเป็นกลุ่มกลางลงล่างนะครับเพราะว่าการสื่อสารคอนเทนต์เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยมันอยู่ที่ value ของตัว product หรือตัว service ของเรานะครับเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ อย่าพูดตามใจตัวเองให้พูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยากให้ทำนะครับผมเนาะหรือว่าเวลาที่มีคำถามนะว่าทำไมยิง ad แล้วมันไม่ work ไปดูในเรื่องของการยิง ad ก่อนว่าเราใช้ฟังก์ชันยิง ad แบบไหนถ้าใช้เป็นตัว auto ตัวที่เขาเซตมาให้แน่นอนว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเนาะเพราะว่า เอ ไอ ไม่ได้รู้วัตถุประสงค์ของเราไม่ได้รู้ vision ของเราไม่ได้รู้แนวทางของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ทำก็คืออยากให้ไปใช้ฟังก์ชันตัวจัดการโฆษณานะครับผมเนาะลองดูปัญหาเบื้องต้นตามที่ผมพูดมาก่อนสี่ประเด็นนะครับผมเนาะแล้วผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีตามขึ้นมาเช่นกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้แล้วก็เราอาจจะมีการหยิบยกประเด็นนั้นนะครับมาทำเป็นคอนเทนต์ตอบคำถามให้เนาะแล้วก็หวังว่าคอนเทนต์ของพวกเรานะครับจะมีประโยชน์กับหลายๆธุรกิจนะครับผมฝากติดตามในทุกช่องทางของบริษัทด้วยนะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันขอบคุณครับ